เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ที่ดูการและกดติดตามที่ดูก้อยกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Red Dead Redemption กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเวอร์ชันมือถือฮะคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะซึ่งวันนี้ดูเหมือนว่า quest ตอนนี้เนี่ยจะให้เรามาหาคุณเวสดิเคนนั่นเองนะครับซึ่งหลังจาก part ก่อนเนี่ยเราได้ช่วยเขาไว้นะครับมาหาหมอที่เมืองมาดิโลนะครับนี่ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาหาเขาเลยนะครับเข้าไป
และผมบอกคุณได้เลยว่าการรักษาอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ขอให้คุณโชคดีอ่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้คุณมาสตันดีใจที่ได้เจอนะครับ เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ผมโอเคครับคุณเอ่อ
เวสดิเคนไงครับไนเจลเวสดิเคนแห่งตะวันออกลอนดอนเวเวอร์ลีนิวยอร์กอามาดิโลและนิวออสตินพร้อมรับใช้ครับ
รับใช้เหรอ
ครับรับใช้ทุกคนนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แห่งความเรียนรู้หรือว่าชีวิตที่บ้า
<laughs> แผลของคุณเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้โหดีดีดีขึ้นแล้วครับและแน่นอนพวกเขาก็ต้องหายด้วย
พวกเขาเหรอ
ผมรู้วิธีรักษาตัวการป่วยนะคุณมาสตัน
อ่าผมรู้ผมรู้ และผมแน่ใจเลยว่าประมาณสองดอลลาร์ใช่ไหม ผมก็อยู่อย่างไร้โรคภัยอ่ะ
โอ้สำหรับคุณแล้วนะครับผมจะลดราคาให้เหลือประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า เลยนะครับแต่ก็ว่าซื้อครบหนึ่งร้อยอ่ะนั่นก็น่าจะเพียงพออยู่ได้คงกระพันแล้วเลยครับ
โอ้ยเลิกเล่นได้แล้วนะตาแก
เฮ้ยไม่เพาะเลยต้องเวสดิเคนดิพ่อหนุ่ม
พอได้แล้วนะลุง
โอ้ยไม่เกรงใจกันเลย เอิมฟังนะมาสตันคือฉันไม่มีเงินเลยอ่ะคือของพวกนี้มันดีอ่ะมันใช้ได้ผลนะ คือฉันต้องการคนแข็งแรงหนุ่มล่ำกำสันอย่างนายอ่ะ เอางี้มากับฉันดีกว่านะพอดีว่าฉันมีลูกค้าคนใหม่แถวลิชวูดน่ะเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังระหว่างทางนะ
โอเค
มุ่งหน้าไปยังฟาร์มลิชวูดเลยจอห์นและรีบหน่อยนะมีคนอยู่ที่นั่นต้องการยาบำรุงรักษาอย่างเร่งด่วนจากฉันน่ะ
ผมได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคุณด้วยนะครับคุณเวสดิเคน
ผมเองก็ได้ยินเกี่ยวกับคุณนะจอห์นมาสตัน
หากินกับพวกคนที่อ่อนแอแล้วก็หลอกเอาเงินพวกเขาอ่ะ
ไอ้หนุ่มเอ้ยฉันคิดว่านายต่างหากละที่โดนหลอกง่ายอ่ะแต่ก็ว่าฉันเป็นแบบนั้นนะที่เชื่อเรื่องข่าวลือต่างๆนานา
คุณก็สักแต่ว่าพูดแต่ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันน่ะได้รับพรสวรรค์ทักษะในเรื่องการพูดมานะและฉันจะไม่ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าฉันน่ะเวสดิเคนคนนี้จะทำให้ยาของฉันเนี่ยมันพูดด้วยตัวมันเอง และหากยาของฉันไม่ดีจริงนายจะอธิบายได้ยังไงว่าทำไมฉันถึงนั่งหัวโดอยู่นี่อ่ะเพราะครั้งที่แล้วนายก็เห็นฉันเกือบปางตายไม่ใช่เหรอ
ผมว่าคุณน่าจะขอบคุณคุณหมอมากกว่านะ อีกอย่างคุณก็แสดงเบ้อเกินไปอ่ะตอนนั้นน่ะ
ผมก็แสดงเท่าที่ทำได้นั่นแหละ อย่างน้อยอ่ะแสดงดีกว่าโอเทโลที่เขาแสดงอีกนะ และนายเองก็เหมือนกัน จะแสดงได้เหมือนคาซิโอที่เขาทำเลยล่ะ
ผมไม่ชอบเลยกับสิ่งที่คุณพูดนะ
การแสดงยังไงล่ะจอห์น เสียงบรรเลง การโค้งคำนับ เราจะเริ่มการแสดงให้ทุกคนได้ประจักษ์และสินค้าของเราจะโดดเด่นน่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เราจะใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานมาให้นายยังไงล่ะจอห์น
ผมเริ่มรู้สึกแย่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะให้นายลงตรงนี้นะก่อนถึงลิชวูดนะคนจะได้ไม่สงสัยว่าเรามาด้วยกัน หลังจากฉันทำอะไรเสร็จแล้วนายก็เดินเนียนเข้ามาเลยนะ แล้วฉันจะเรียกนายมาลองยาของฉัน แล้วคนก็จะซื้อยาของฉันเหมือนอีแร้งลุมกินเลยล่ะ ต่อมาฉันจะให้นายแสดงกับสิ่งที่ทุกคนต้องตกตะลึง และต้องมาซื้อของของฉันเลยล่ะคอยดู
แสดงอะไรเหรอครับ
เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ไม่ขนามือนายหรอกนะฉันคิดว่านายน่าจะทำได้อยู่แล้วอ่ะฉันมั่นใจเลยล่ะนะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดนี่คือการหลอกลวงเหรอ
เอาล่ะตรงนี้น่าจะดีนะ นายน่าจะเดินไปคนจะได้ไม่รู้ว่าเรามาด้วยกันนะจอห์น แล้วเจอกันนะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ล่ะ
โอ้โห เราต้องเดินไปที่ลิทวูดครับทุกคน แล้วเราต้องไปเป็นหน้าม้าให้เวสดิเคนว่ะโอ้โหเอ้ย เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ quest ตรงนี้นะครับ ไปเป็นหน้าม้าให้เวสดิเคนเฉยเลย ไปลองกินยาแล้วก็น่าจะโชว์ทักษะอะไรนี่แหละเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปลุยกัน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มลิทวูดที่เราเคยมาช่วยผู้คนมากมายจากโจรใน part ก่อนนะครับ โอเคไป
เพื่อนๆทุกคน ผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยจากโซล่าสปริง มามามารวมตัวกันไว้ รวมตัวกันครับ คุณกำลังทรมานเกี่ยวกับข้อไขอักเสบหรือเปล่า หรือว่าปวดเอวอยู่ หรือไม่ก็พวกเส้นเลือดเรื้อรังประสาทหลอน หรือว่าแผลรักษาไม่หายนะครับ เป็นกันอยู่ไหม ถ้าเป็นกันอยู่ผมมีของมานำเสนอไว้ติดตัวเลยแหละครับ เป็นสินค้าชั้นดีเยี่ยมเลยล่ะ ที่เอาไว้รักษาอาการปวดหัวปวดตัวปวดคอปวดฟัน ไม่ว่าจะปวดหลัง หรือว่าเคล็ดขัดยอกน้ำร้อนลวกแผลผุพอง เป็นหนองทุกอย่างรักษาอาการได้ไม่ว่าจะเป็นข้อพงข้อพับเส้นเลือดอุดตันทุกอย่างเลยครับ รักษาหายเกลี้ยงเลย รอยขีดข่วนฟกช้ำหรือว่ารอยโดนมีดบาดทุกอย่างรักษาด้วยขวดเดียวครับ และท้ายที่สุดขาดไปไม่ได้เลยก็คือ ความกระฉับกระเฉงสำหรับผู้ชายอย่างเราด้วยนะครับ นี่
นี่พิสูจน์ได้หรือเปล่าตาแก
โอ้แน่นอนแหละครับ พิสูจน์ได้เลยว่าลูกค้าของเราจะมาพิสูจน์ให้ดู เพื่อทดสอบคุณภาพของเครื่องดื่ม เดี๋ยวจะให้ดื่มให้โชว์เลยตอนนี้นะ คุณครับมานี่หน่อยครับ มาเลย
เหลาซะงั้นเป็นหน้าม้าให้มันเฉย
นี่สิคนจริงอ่ะ เอาละครับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจับตาดูไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยคนนี้จะเป็นอาสาสมัครของเรา ที่ผมไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย จะอาสาสมัครโชว์ให้เห็นว่าสินค้าของเวสนิเคนเนี่ยจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นโคบาหรือว่านักกีฬายาของเรานั้นถูกพัฒนาไว้เหมาะสำหรับชาวตะวันออก โดยเฉพาะทำให้กล้ามเนื้อนั้นคลายได้ง่ายอ่ะทำให้รู้สึกเหมือนเด็กอายุ สิบสี่ ครั้งนะครับท่านผู้ชม ฟังดูแล้วน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะครับ แต่อย่างนั้นน่ะอย่ามัวรอช้าอยู่ใย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ถือว่าผมเป็นตัวแทนของนักวิทยาศาสตร์ แล้ววันนี้วิทยาศาสตร์จะมาประจักษ์ให้เห็นถึงฤทธิ์ของมันน่ะ เอาล่ะตอนนี้วิสัยทัศน์การมองเห็นของคุณดีขึ้นใช่ไหมล่ะพ่อหนุ่มฮะ
เออ ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็คงงั้นน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วมันเป็นแบบนั้นแหละ ได้ยินแล้วนี่ แข็งแรงอะไรขนาดนี้ครับคุณเนี่ย เอาละครับ ดูไปตรงนั้นนะครับ เห็นตรงนั้นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแต่เกิดว่าคุณหลีตาคุณจะเห็นว่ามีหัวกะโหลกอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม เอาเลยพ่อหนุ่มแสดงให้ทุกคนประจักษ์ให้เห็นว่า การมองเห็นของนายน่ะดีขึ้น เอาเลย
โอเค ดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องเอาปืนยิงหัวกะโหลกตรงนั้นนะครับผมที่อยู่ไกลๆตรงหน้าบ้านตรงนู้นนะที่มันวิบวับวิบวับโอเคยิงไปครับ
สุดยอดเลย นายตายังกระเยียวนะของแท้ของดีต้องเวดดิเคนเท่านั้นนะครับ ใครๆก็ยิงแบบนั้นได้ ไอ้นี่มันหลอกลวง
เอาไอ้นี่เป็นใครวะ
แต่ตาของแกดีจริงนักทำไมแกไม่ยิงหมวกฉันให้ปลิวไปเลยอ่ะ เพื่อนๆทุกคนดูเหมือนว่าจะมีการทดสอบเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ให้ยิงหมวกของผู้ชายคนนั้นให้ปลิวขึ้นไปบนฟ้าเลย แกอาจจะหลอกลวงคนอื่นได้ แต่แกหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ มาดูกันซิว่าตาของแกดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ขยับไปมา
โอ้โหทดลองเลยวะเนี่ยยิงหมวกเหรอ
เตรียมตัวให้พร้อม เขาจะโยนขึ้นไปแล้ว
โอเคมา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 ดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องยิงหมวกให้โดนนะครับ แล้วดูเหมือนว่ามันจะใช้เป็นอะไรเนี่ย Dead Eye ได้ด้วยใช่ปะสวย โยนหรือยังนั่นแหละ อืมกดไปดิโอ้โหยิง auto หรือไงต้องกดยิงไหมเนี่ย โอเคซัดรัวไป
เห็นไหมล่ะครับ ตาดีแค่ไหนนี่แหละครับ ขุมทรัพย์พลังของน้ำยานี่อ่ะนี่ยิงจมูกปิวเลย เฮ้ยเฮ้ย
แกคิดว่าแกยิงหมวกฉันไปรวมคุณแล้วจะเดินออกไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอแถวนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกเว้ยไอ้หนุ่ม มาเลย
แกกล้าหรือเปล่าเหรอ มีการท้ากันเกิดขึ้นกับอาสาสมัครของเราครับตอนนี้
อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะต้องมาต่อยกับมันนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวนะ ผมเล่นในจอยครับทุกคนไอ้เชี่ยแล้วมันต่อยปุ่มไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอนไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะมึงต่อยมันดิมึงไปผลักมันทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เจ้าผมกดปุ่มยิงนะ <laughs> ไอ้เชี่ยผลักเฉยเลยเดี๋ยวขอใช้เป็นปุ่มแล้วกันโอเคมาสวยโอเคใช้เป็นปุ่มก็แล้วกันครับทุกคนโอเคต่อยต่อยไปเชื่อมจอยบลูทูธนะครับไม่รู้ว่าแม่งกดต่อยปุ่มไหนนะโอเคต่อยไปสวยนี่อ่ะซัดซัดซัดเข้าไปซัดรัวเป็น combo ซัดไปอืมเรียบร้อยตาย <laughs> กิ้งเลยทีเดียว
เห็นไหมล่ะครับ ยังมีใครที่สงสัยอยู่ไหมนี่แหละพิสูจน์ได้เห็นกับตาแล้วครับ นี่มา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 ซื้อเลย อย่าปล่อยให้โอกาสนี้สูญเสียไปครับ เอ้ย แกจะปล่อยให้มันหนีไปเหรอ มันอยู่นั่นน่ะ จัดการมันเลย ระวังด้วยครับเขามีปืน แกคิดว่าแกเป็นใครกันวะฮะ อย่าฝันว่าจะออกไปจากที่นี่เป็นๆเลย อ้าวยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าจะต้องดวลปืนกันเหรอ หรือว่ายังไงวะ หรือว่าเกมมันน่าจะให้ยิงที่มือนะครับ โอเค โอ้แขนฉัน ยิงได้สุดยอดมาก การยิงแม่นยำแบบนี้สามารถหาซื้อได้จากน้ำยาของเวสดิเคนเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ มาเลยมาเลย ผมมีของให้ทุกคนเลย
เฮ้ยเจ็บเป็นบ้าเลย ฉันเกือบจัดการมันได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยไปดีกว่า
เฮ้ยแกจะไปไหนน่ะ
ดูเหมือนว่าจะไปซื้อน้ำยาเวสดิเคนนะฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรลองสักขวดหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
แต่ไอ้คนพวกนี้ก็เชื่อด้วยนะ โอ้โห แล้วทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจอห์นมันเก่ง
Well, I think that went kind of well, don't you?
อ้าววันนี้ อย่างน้อยก็เป็นไป ได้ด้วยดีใช่ไหมล่ะครับ
ผมแค่ดีใจอะว่าสิ่งที่ผมใช้ถนัดนั้นไม่ได้ใช้กับการตามล่าสัตว์หรือว่าฆ่าคนน่ะ แต่ผมจะไม่ใช้มันกับคุณอีกแล้ว
Don't be like that.
เอ้ยเอ้ยอย่าเป็นแบบนั้นดิ
เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าผมขอตัวนะ ผมอยากจะบอกลาคุณแล้ว กลับไปโลกจริงๆของผมแล้ว
ทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I've been
ผมคิดอยู่มาตลอดกับสภาพของคุณนะ ผมอาจจะมีเอ่อความคิดดีๆนะครับ
I could
ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นผู้ช่วยของคุณได้นะครับ จงระวังคนมีของอ่ะ
sir.
มาหมายถึงวิลเลียมสันน่ะ ต้องระวังอ่ะ เราจะได้จัดหนักกับพวกมันยังไงล่ะครับ
ผมไม่เข้าใจคุณจริงๆอ่ะ
ผมอยากให้คุณไปเจอเพื่อนเก่าของผมที่ชื่อว่าเซตน่ะ เขาน่าจะคลายข้อสงสัยทุกอย่างได้ ผมคิดว่าคุณสองคนน่าจะเข้าใจกันดีอ่ะ คุณน่าจะเจอเขาได้ที่แถวแถวคูซาเปลนะครับ เขาเป็นคนจริงใจแน่นอน
ทำไมต้องเจอเขาอ่ะ
เพราะว่าผมกับเขานั้นสามารถพาคุณไปที่ที่คุณต้องการได้ยังไงล่ะครับ แล้วคุณก็ไปได้ตามสบายเลย เราจะได้สนุกด้วยกันยังไงล่ะครับ บาย
ไปละ เดินหนีเลยครับทุกคน ดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องไปหาเซตด้วยนะครับผมทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมขอไปทำ quest ของบอนนี่ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน พอดีว่าผมอยากจะทำ quest ของบอนนี่นะ นี่ดูเหมือนว่าจะมี quest ของเซตตรงนี้ด้วยนะครับ เราน่าจะต้องไปหาเซตนะ แต่ขอไว้ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ขอมาทำเป็น quest ของบอนนี่ก็แล้วกันนะครับทุกคนอยากรู้ว่าเราจะได้ทำอะไรบ้างนะครับ ที่ฟาร์มแม็กฟาเรนนะครับ โอเคป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะขี่ม้าไปที่ฟาร์มของบอนนี่เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนไปช่วยบอนนี่นะว่าเขาจะให้ทำอะไรนะครับผมเขาจะให้เราทำอะไรมีภารกิจอะไรให้ทำโอเคไปครับผมลุยขี่ม้าตัวสีทองตัวเดิมไปเลยนะครับระยะทางก็ถือว่าค่อนข้างไกลอยู่แต่ก็ไม่ได้นานอะไรมากนะครับโอเคไปหลังจากนั้นเนี่ยครับทุกคนผมก็ได้ทำการขี่ม้าตัวนี้ไปที่ฟาร์มแม็กฟาเรนนะครับเพื่อไปหาบอนนี่นะแต่ในระหว่างทางเนี่ยครับทุกคนผมก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งครับมันได้วิ่งผ่านหน้าผมไปแล้วเหมือนกับว่าจะขอความช่วยเหลือให้ผมยิงกับตัวอะไรบางอย่างนะครับผมทุกคนเออนี่เลยครับซึ่งผมก็ได้ทำการเข้ามาช่วยเขายิงนะซึ่งก็ยิงเป็นตัวห่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นกวางนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะว่ากวางมันวิ่งหนีตัวสัตว์ร้ายหรือว่ามันวิ่งมาทำร้ายคนนะครับเออแต่ที่รู้ๆกูยิงไปแล้วไม่รู้ยิงผิดยิงถูกขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมทุกคนผมก็ได้ทำการยิงไปนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวห่าอะไรนะครับคือมันเห็นไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนและในระหว่างนั้นเนี่ยคนที่เขาขอให้ผมช่วยนะครับทุกคนก็ได้โดนสัตว์ร้ายกินไปแล้วนะครับโอ้โหดูดิโดนทำร้ายจนตายเชื่อผมช่วยไว้ไม่ทันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวห่าอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วผมก็ทำการยิงกำจัดเพื่อล้างแค้นให้เขาไปนะครับผมทุกคนเออซึ่งตัวห่าดิมก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวห่าอะไรนะครับผมทุกคนเออเอาว่ามันตายไปแล้วก็ช่างแม่งก็แล้วกันนะครับทุกคนเป็นภารกิจผ่านๆมาระหว่างทางเนาะไม่ต้องสนใจอะไรมากโอเคป่ะเดี๋ยวไปที่ฟาร์มแม็กฟาเรนต่อดีกว่าครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มแม็กฟาเรนไปที่เรียบร้อยแล้วนะดูเหมือนว่า quest จะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ทำอะไรนะครับโอเคลงม้าไป let's go เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอมอส
เร็วสิเร็วเร็วเร็ว
เอมอส สวัสดีครับคุณผู้หญิงม้าส่วนใหญ่ปลอดภัยแล้วก็พวกไก่ด้วยครับขอบคุณมากเอมอสฉันเป็นห่วงพวกสัตว์มากกว่าผมรู้ครับตอนนี้มันกระจัดกระจายเต็มไปทั่วทุกที่เลยอ่ะและสภาพอากาศของเราก็ไม่เป็นใจนักสักเท่าไหร่ด้วยแล้วจะให้ทำยังไงล่ะเอมอสเราจะปล่อยให้พวกฝูงสัตว์พวกนั้นกระจายท่ามกลางพายุงั้นเหรอแล้วปล่อยให้ตายอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรช่วยไหม
ไม่ใช่แบบนั้นครับถ้าเกิดว่าคนของเราออกไปข้างนอกเนี่ยคนของเราก็จะตายด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าเราสูญเสียสัตว์พวกนั้นไปเราก็ตายเหมือนกันไหนคนโง่เอ้ยดูเหมือนว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะไปกันเถอะเอมอสเรียกทุกคนไปต้อนฝูงสัตว์กัน
บ้าเอ้ย
โอเคไปครับดูเหมือนว่างานจะมาอีกแล้วนะครับโอ้โหต้อนสัตว์อีกแล้วปะเนี่ยแล้วแม่งท่ามกลางพายุหิมะเดี๋ยวหิมะตรงไหนเชี่ยฝนตกไอเวนหิมะมาไงวะ what the fuck เริ่มพูดมัวซั่วไอเวนโอเคขี่ม้าไปครับผม ตามบอนนี่ไปครับ ท้องฟ้าไม่เป็นใจเลยอะฉันกำลังคิดว่ามีใครเล่นของใส่ฉันหรือเปล่า คุณนับถือศาสนาไหม
มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยอ่ะบางครั้งผมก็บอกตัวเองเหมือนกันว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุของมันน่ะเหมือนผมมาที่นี่อ่ะโชคชะตานำพาให้ผมมาแต่ไม่มีใครกำหนดโชคชะตาของผมนอกจากผมเองไง
คนเราต่างก็ต้องการคำตอบของตัวเองทั้งนั้นแหละ
ต่อให้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะแต่นั่นไม่ได้ช่วยให้ผมเจอกับลูกกับเมียผมอ่ะเข้าใจหรือเปล่าอ่ะอดีตเหตุปัจจุบันผลครับคุณแม็กฟาเรนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันได้ต่อให้ศรัทธาแรงกล้าแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ตอนนี้พวกฝูงสัตว์มันกระจัดกระจายไปทั่วทุกที่เราต้องต้อนมารวมกลุ่มด้วยกันนะ
ผมคิดว่าพวกเราจัดการได้อยู่แล้วอ่ะ
พวกวัวพวกนี้มันจะตกใจง่ายท่ามกลางสภาพอากาศแบบนี้เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าทำยังไงเดี๋ยวฉันจะเก็บเสียงไว้ต้อนพวกสัตว์นะเพราะว่าอยู่ท่ามกลางพายุต้องตะโกนแล้ว
โอเคกูก็ต้องเก็บเสียงเหมือนกันในเชียภาคแต่ละคนเนี่ยคอกูจะระเบิดไอเวนโอ้โหแล้ว ต้องต้อนวัวพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยไอเชื่อแล้วมึง กี่ตัววะน่ะชิบหายโคตรเยอะ เดี๋ยวนะทุกคนนี่เชื่อวัวมันเยอะจังวะ วัวสิบเอ็ดตัวเลยเหรอโอ้โหแล้วต้อง ต้องต้อนไปที่ทางนู้นใช่ไหมเข้าคอกเอาปืนยิงไล่ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ลองดูนะครับมันทำได้หรือเปล่าวะเอาปืนยิงขู่ไล่ได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทุกคนโอ้โหสิบเอ็ดตัว ต้องอย่าให้มันออกจากฝูงเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเข้าไป ไอตัวนี้มันกลับเข้าฝูงไปเลย ไอเวนออกมาทำไมเนี่ยเฮ้ยกลับเข้าไปดิเออให้มันครบสิบเอ็ดหน่อย นั่นแหละสวยทำไมไม่ขึ้นสิบเอ็ดวะ ชิบหายแล้วหรือว่าวัวมันหายไปตัวหนึ่งวะบันไลแล้วครับทุกคนวัวหายจะเป็นไรไหมเนี่ยต้องไปแจ้งอบตปะวะ เหมือนข้างหน้าจะมีจุดเหลืองๆนะครับเข้ามาแล้ว มีฉาก cutscene เกิดขึ้น โอ้โหฟ้าแลบโอ้โห ฟ้าผ่าว่ะครับทุกคนเชื่อแล้วโอ้โหแล้วม้ากับวัวมันตกใจบ้าเฮ้ยเราต้องหยุดวัวพวกนั้นนะชิบหายแล้วต้องไปหยุดวัวจากไหนอีกเนี่ยไม่นะเพราะมันวิ่งไปที่หน้าผาแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วไม่นะไอ้พวกวัวใจเย็นอย่าพึ่ง โอ้โหมันจะวิ่งลงหน้าผามึงบ้าเปล่าเฮ้ย โอ้โหฟ้ามันผ่าต่อหน้าวัวเลยครับทุกคนเป็นสัตว์มันก็ตกใจอะเนาะมันก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแล้วมึงจะวิ่งลงหน้าผาเลยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยกลับไป อืมกลับไปก่อนอย่าพึ่งมา เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะ วัวยี่สิบเอ็ดตัวพ่อมึงเหอะโคตรเยอะไอชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นหน้าผานะครับเรายิงปืนไล่ให้มันกลับไปได้ไหมเนี่ยเอาเดี๋ยว <laughs> ไอเชี่ยมันไม่ฟังกูเลยเฮ้ยไม่อย่าลงไปพวก โอ้โหเดี๋ยวนะ ไอเชี่ยเหลือสิบหกตัวโอ้โหสิบสี่โอ้ my god มันโดดลงไปทำไมอ่ะเฮ้ย มันโดดหรือมันหายไปไหนวะโอ้โหยังเซ็ง เชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งเหลืออยู่สิบกว่าตัวจากยี่สิบเอ็ดโอ้โหเอ้ยโอเคตอนนี้ต้องกลับไปหาบอนนี่นะครับ โอ้ อย่างเซ็งเลยอะไรวะเนี่ยขอโทษด้วยนะบอนนี่ เราช่วยพวกวัวไว้ไม่ได้ ไอเวนแม่งโอ้โหเหลือกี่ตัววะเนี่ยชิบหายโอ้โหแล้วแม่งเหลือน้อยจัดครับทุกคนเนี่ยนะตอนนี้แม่งมีอยู่หกตัว what the fuck ไอเชี่ยวัวกูไปหมดเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันจะ เริ่มเดินเข้ามาหากลุ่มเรื่อยๆแล้วนะ โอเคถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่ โอเคดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีอยู่สิบกว่าตัวแล้วนะครับถือว่าดีครับโอเค ดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องต้อนไอ้พวกนี้ไอ้วัวพวกนี้กลับไปที่ฟาร์มเลยนะครับผมทุกคน ไปครับผมต้อนมันไป น่าจะต้องต้อนไปที่ตรงจุดสีเหลืองตามใน minimap นะครับ ลุย มีอยู่สิบสี่ตัว เหมือนเมื่อกี้เลยปะวะสิบสี่ตัว สวยแต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับจากยี่สิบเอ็ดเหลือสิบสี่โอ้โหเอ้ย ขาดทุนไหมเนี่ย ไปดิเฮ้ยรีบไปดิเฮ้ย นี่อ่ะรีบไปดิโถต้องให้ยิงขู่เดี๋ยวไปยิงจริงเลยไอ้พวกนี้ โอเคดูเหมือนว่าจะเข้ามาที่ฟาร์มแล้วนะครับผม สวยงามจ้า มี cutscene มาอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะคุยอะไรกันบ้าง ใครเดินวะน่ะเอมอสเหรอ คุณช่วยพวกฝูงสัตว์ไว้อะวันหนึ่งคุณน่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มได้ดีเลยอะขอบคุณครับคุณแม็กฟาร์เลน โอเคก็เป็นการขอบคุณทั่วไปอะเนาะ ดูเหมือนว่าบอนนี่จะบอกเราว่าเราเหมาะกับการเป็นเจ้าของฟาร์มอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเรียบร้อย ตอนนี้ quest บอนนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอทำ quest บอนนี่อีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะพอดีว่ามันมีขึ้นให้ทำด้วยเหมือนกันนะครับผมทุกคนโอเคไปครับ ดูเหมือนว่าจะมาตรงนี้นะจุดสีเหลือง ลงม้ามาแล้ว โอ้ย
ขอโทษนะคะคุณมาร์สตันเห็นพ่อฉันไหม
ไม่เลยอ่ะ
พ่อออกไปตอนเช้าไปดูพื้นที่เวลานี้พ่อต้องกลับมาแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าพ่อไปไหนอ่ะ คนของเราออกไปตามหาแล้วแต่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
ไปเถอะครับไปตามหาเขากัน เอาล่ะดูเหมือนว่าจะต้องไปตามหาพ่อบอนนี่นะ
ขอบคุณนะคุณมาร์สัน ฉันแน่ใจว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก แต่ฉันเป็นห่วงไอ้แก่โง่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นพ่อเฮ้ยใจเย็น ไอ้ห่าเอ้ย ว่าแก่โง่นั่นเฉยนี่พ่อนะบอนนี่ใจเย็นใจเย็น
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันแปลกมากที่พ่อออกไปนานมากขนาดนี้
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดี๋ยวเราก็หาเขาเจอ
เขาไม่ได้หนุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำตัวเองเจ็บตัวล่ะ
ผมคิดว่าพ่อของคุณดูแลตัวเองได้นะครับ คุณแม็กฟาร์เลนเขาแข็งแรงอย่างกับต้นไม้อะ
คุณอาจจะพูดถูกนะ แต่ฉันหมดห่วงไม่ได้ ฉันมีเขาคนเดียวอ่ะ
แต่คุณก็มีผมเหมือนกันนะ แล้วคุณไม่มีพี่ชายหรือว่าน้องสาวเลยเหรอครับ คุณแม็กฟาร์เลน
ฉันมีพี่ชายห้าหกคนน่ะเขาตายไปแล้ว ไม่ตายจากโรคก็เลือกเส้นทางชีวิตผิดน่ะ
แล้วอีกคนล่ะครับ
เขาออกจากที่นี่แล้วไม่กลับมาอีกเลย นี่ก็น่าจะประมาณสิบปีได้แล้วอ่ะ เขาน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตทำงานอยู่ที่ธนาคารในนิวยอร์กนะ
เขาน่าจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ช่วยคุณและพ่อคุณน่ะ
ฉันไม่ต้องการให้เขาช่วยอ่ะ เขาจะใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของเขา เพราะตอนที่ฉันเห็นคนที่มาจากเมืองแล้วใส่ชุดสูทอะไรแบบนั้น ฉันก็กลัวนิดหน่อยต่อจิตวิญญาณของเขาน่ะ เขาเลือกเส้นทางที่จะเป็นแบบนั้นล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันไม่เคยเจอคนที่ใส่ชุดสูทและเชื่อใจได้เลยอ่ะ ดูเหมือนฉันเจอคนนะ
เอาล่ะดูเหมือนว่าจะมาเจอกับพ่อของบอนนี่แล้วหรือเปล่า คุณดูแม็กฟาร์เลนขี่ม้าตามไปครับผม ดูซิว่ามีอะไร โอ้นี่ไง
พ่อเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเป็นพวกคนเถื่อนนะ ไม่ก็อาจจะเป็นคู่หูบอลลาดก็ได้ ลูกต้องรีบกลับไปที่บ้าน แล้วไปดูแลฟาร์มของเราโดยด่วนเลยนะ มาสตันดูแลเธอด้วยนะ
ได้เลยครับ เอาล่ะดูเหมือนว่าพ่อบอนนี่จะยังปลอดภัยปกติดีไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็หมดห่วงแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือต้องกลับไปที่ฟาร์มนะครับทุกคนเพื่อไปดูแลฟาร์มนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับทุกคนว่าที่ฟาร์มเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ๊ะผมว่ามันต้องมีอะไรให้ทำแน่ เราน่าจะกลับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ
แล้วใครกันที่ทำแบบนั้นน่ะ
คุณพ่อคุณน่าจะรู้ว่าคือใครอ่ะ แต่ทำตามที่เขาบอกดีกว่ากลับไปที่บ้านนะ โอเคไป เดี๋ยวโบรีลา
บ้าเอ้ยพวกคนเถื่อนรู้งี้น่าจะตัดหัวมันมาประจานซะให้เข็ดเลยอะ
ผมว่านั่นไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ
คุณก็เหมือนกันน่ะ คุณฆ่าคนไปกี่คนแล้วอ่ะ
คุณอยากรู้จริงๆเหรอครับ
ขยะแขยงที่สุด
คุณยังไม่เคยเจอคนที่ผมฆ่าเลยอ่ะ
ฉันได้ยินตอนที่คุณเล่าเรื่องแก๊งที่คุณเคยอยู่อ่ะทำอย่างกับสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องดีอย่างนั้นแหละ
พวกเราต่างก็มีมาตรการการลงมือของเราอ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้
ดูสิคุณมาสตันไฟไหม้อ่ะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไฟไหม้เฉยเลย อะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ๆไฟไหม้วะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะ โอ้โห ไฟไหม้เฉยโอ้โหอ้าวเดี๋ยวเอ้าทำไมขึ้น fail อ่ะเฮ้ย อะไรวะแล้วก็มาถูกแล้วนี่ โอ้พระเจ้าไฟไหม้ คือกูเลี้ยวเข้าไม่ตรงหรือยังไง เลี้ยวไปตรงริมแล้วเฟลเฉยเลยคิดไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ มามาถึงแล้ว ไงต่อเนี่ย เข้าทางด้านหน้าไม่ได้อะ โอเค ดูเหมือนว่าน่าจะต้องหาทางเข้าทางอื่นหรือเปล่าวะ โอเคเราน่าจะต้องหาทางเข้าทางอื่นนะครับดูเหมือนว่าน่าจะต้องมาทางซ้ายตรงนี้นะครับมันมีจุดเหลืองๆนะโอ้โหมันไฟไหม้เต็มไปหมดตัวเรามาโดนไฟไหม้ได้ปะเนี่ยไอ้นี่ไงมาตรงนี้ครับผม ดูเหมือนว่าน่าจะต้องปีนขึ้นไปปะโอเคสวยปีนขึ้นไปเลยจอน นั่นแหละดีปีนขึ้นมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ มาปีนมาได้ชิวๆ ตรงนี้ดูเหมือนจะสูงหน่อยนะครับแต่น่าจะปีนขึ้นได้อยู่โอเค เดินตามทางไปครับผม มาตรงนี้แล้วยังไง โอเคโหนแบบนี้ ดูเหมือนว่าน่าจะต้องขยับมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะขึ้นตรงไม้แผ่นตรงนี้นะ สวยโอเคขึ้นมาได้แล้วมีคนอยู่ด้านในหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่ามีพวกสัตว์ติดอยู่ด้านใน โอเคมาด้านหลังครับผมตรงนี้นี่ไงมันจะมีช่องเข้าไปนะครับโอเคเข้าหมดแล้วโอ้โห ไอเชือกไฟโคตรเยอะตัวเรามันจะแบบหน้ามืดตายปะเนี่ย โอ้นี่ไงมีม้าครับผมโอเคเราต้องมาเปิดประตูนะครับ เอ้ยโอ้โหทำไมมีคนล็อกไว้แบบนี้อ่ะ ไอ้เชี่ยเหมือนมีคนมาแบบตั้งใจวางเพลิงเลยว่ะ ผมว่าใช่แน่ไอ้เชี่ยมันล็อกด้านในอย่างเงี้ย มีคนตั้งใจวางเพลิงปะเนี่ยเดี๋ยวบอนนี่ โอ้โหบอนนี่เรียบร้อยนะครับหน้ามืดไปแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย เหมือนว่าเราน่าจะต้องช่วยม้าพวกนี้นะครับอืมไป ออกไปซ้ายมาไอเวน ตีตูดมันไปอืมตีตูดให้มันวิ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โห บันไลแล้วครับทุกคน กองไฟที่เป็นไม้แม่งมาขวางประตูดูเหมือนว่าเราต้องขี่ม้าตัวนี้นะโอเคไป โดดข้ามไปเลยอือหือมาแล้วอย่างเท่เลย โอเคเดี๋ยวเราเอาม้าเข้าไปในฟาร์มนะครับผมตรงนี้นะเป็นในคอกนั่นแหละ โอเคขี่เข้ามาแล้วครับผมแล้วยังไงต่อ เอมอสไปไหนเมื่อกี้ใครวะ นั่นมันจะเป็น cutscene นะ ตอนนี้เราก็ได้จะช่วยม้าในฟาร์มบอนนี่ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะจากการถูกไฟไหม้ สวยงาม คุณรู้วิธีการรับมือสถานการณ์อะไรแบบนี้ครับคุณมาร์สันขอบคุณนะใช่ขอบคุณนะจอห์นคุณช่วยฟาร์มของเราได้อีกแล้วอ่ะถ้าไม่ว่าอะไรผมขอตัวแล้วกันนะผมต้องไปจัดการที่เหลือ ขอบคุณจากใจจริงๆนะจอห์น อ๋อครับผมก็ทำเท่าที่ทำได้แหละครับคุณแม็กฟาร์เลน ขอโทษที่ช่วยอะไรไว้ไม่ทันนะ ดูเหมือนพวกแก๊งพวกนั้นต้องการให้คุณออกไปจากที่นี่จริงๆอ่ะก็ใช่อ่ะเพราะว่าพ่อฉันสู้กับพวกอินเดียนแต่ฉันคิดว่าคนที่มาขู่น่าจะเป็นพวกคนขาวอ่ะแต่อย่างนั้นก็น่ากลัวมากกว่าอีกนะแต่ฉันไม่กลัวนะ ดีดี จอห์น ครอบครัวของฉันติดหนี้คุณเยอะมากจริงๆอ่ะ ผม คิดว่าคุณมีหนี้เยอะพอแล้วอ่ะ
I think you got enough debt.
คุณช่วยชีวิตผม
You saved my life.
ผมขอ แค่อย่างเดียวก็
All I ask of you is this.
คือ ถ้าเกิดผมกลับไปที่
If I get back home and
บ้านแล้ว
get my farm started back up, sell me some cattle.
กลับไปเริ่ม ทำฟาร์ม ผมอยากให้คุณขายสัตว์พวกนี้
I prefer doing business with
ผมอยากทำธุรกิจกับคนที่ผมรู้จักเท่านั้นน่ะ
people I know.
Of course, Mister Marston.
ได้เลยคุณมาสตัน เป็นเกียรติมากเลย อ่า ยังไงซะคุณก็
Well,
ไปพักผ่อนเถอะ
you get some rest. I've gotta go see my father.
ฉันต้อง ไปดูพ่อของฉันบ้างละ โอเค แล้วเจอกันบอนนี่ โอ้ย เล่นเอาเหนื่อยเลยครับทุกคนวันนี้นะสำหรับจอห์นต้องมาช่วยอะไรเยอะแยะเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย ดูเหมือนว่า quest ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับ quest ของบอนนี่นะ ตอนนี้ไม่มีขึ้นให้ช่วยแล้วนะครับ น่าจะเสร็จภารกิจของบอนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนมี quest ให้ทำแต่เป็นของเซตกับของอะไรเนี่ย น่าจะเป็นของเวสดิเคนหรือเปล่าวะ หรือว่านายอำเภอไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน part ต่อไปเราจะได้ทำอะไรก็ รอดูไปก็แล้วกันนะครับ ทุกคนน่าจะไปหาเซตนะหรือไม่ก็นายอำเภอหรือเวสดิเคนนี่แหละเออ จะเป็นอะไรก็รอดูก็แล้วกันนะวันนี้ก็ได้ทำอะไรหลายอย่างเลยครับทุกคนช่วยบอลนงบอนนี่นะดูเหมือนว่าตัวเรานี่น่าจะมีพรสวรรค์เรื่องการทำฟาร์มด้วยนะครับทุกคนเออ ในอดีตน่าจะเคยอยู่กับอบิเกลมาก่อนนะ น่าจะเคยทำฟาร์มอยู่ช่วงหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเอาว่าคลิปนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย อืมยิงกระจกเล่นหน่อยโอ้โห เกมมันช่างสมจริงเหลือเกิน